สวัสดีค่ะ ชื่อพี่แอมนะคะ พี่เป็นตัวแทน Honda ในจังหวัดภูเก็ตแล้วก็กระบี่ค่ะ จำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์เป็นตัวแทนของรถจักรยานยนต์ Honda ค่ะ
โดยปกติอะค่ะพี่แอมชอบออกกำลังกายรูปแบบไหนคะ
พี่ชอบในการเล่นคลาสค่ะ เพราะว่าการเล่นคลาสอะมันได้เทรนเนอร์ได้สอนเรา แล้วก็ได้ออกกำลังกายและได้สนุกกับเพื่อนๆในกลุ่มค่ะ
แล้วโดยปกติอะค่ะในหนึ่งสัปดาห์พี่แอมมาออกกำลังกายกี่ครั้งคะ
เออหนึ่งสัปดาห์พี่จะหยุดอยู่ประมาณสองวันค่ะ
พี่แอมมีวิธีดูแลตัวเองยังไงคะทำไมแบบสวยตลอดเวลาเลย
การดูแลตัวเองไม่ยากเลยค่ะ เราดูแลสุขภาพตัวเองด้วยการหมั่นออกกำลังกาย กินอาหารที่ดีมีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ และที่สำคัญคือไม่เครียดนะคะ แต่ถ้าจะออกกำลังกายให้ดีต้องมาที่อัลฟายิมนะคะ โอเคค่ะ
แล้วอย่างเนี้ยค่ะทำไมพี่แอมถึงเลือกมาออกกำลังกายที่อัลฟาคะ
เอ่อที่ออกกำลังกายที่อัลฟาที่นี่นะคะ สถานที่จอดรถสะดวกสบายมีร้อยกว่าคันจอดได้เลยนะคะ แล้วที่นี่สะดวกสบายในเรื่องของการจอดรถห้องน้ำก็สะอาด แล้วเครื่องเล่นก็ได้มาตรฐาน แล้วที่นี่ที่สำคัญคือพนักงานบริการดีเทรนเนอร์ทุกคนบริการเป็นมิตร และมีคุณภาพในการทำงานทุกคนค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ เช่นกันค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ศรีนะคะ <laughs> พี่ศรีเป็นคนที่ไม่เคยเข้ายิมมาก่อนค่ะ ที่เข้ามาเล่นที่นี่เห็นตั้งแต่ก่อสร้าง แล้วก็เห็นด้วยว่าเป็นยิมที่มาตรฐาน ทราบมาว่า owner เนี่ยศึกษาเรื่องการออกกำลังกายมาโดยเฉพาะก่อนที่คุณพิวเตอร์จะตัดสินใจมาสร้างยิมมีกิจการยิมในภูเก็ต ซึ่งใหญ่ที่สุดในขณะนี้คุณพิวเตอร์ไปศึกษาเรื่องการออกกำลังกาย เรื่องเครื่องเล่นมาโดยเฉพาะ และเมื่อตัดสินใจก้าวเข้ามาที่ยิม ซึ่งเป็นคนที่ไม่เคยเข้ายิมมาก่อนค่ะ ก็ไม่ผิดหวัง เพราะว่าที่นี่นอกจากว่าอาคารมาตรฐานแล้วมีที่จอดรถในร่ม ซึ่งจอดได้หลายคันมากๆค่ะ มีห้องน้ำที่มาตรฐานสามารถอาบน้ำหลังจากออกกำลังกาย คุณจะไปปาร์ตี้ คุณก็สามารถเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนแล้วไปปาร์ตี้ต่อได้เลย และที่สำคัญที่นี่มีเครื่องเล่นหลากหลายเล่นได้ทุกส่วนของร่างกาย แล้วก็มีคลาสหลากหลายมาก มีทั้งวันทั้งเช้าทั้งเย็น โดยเฉพาะปัจจุบันก็เพิ่มเวลากลางวันให้สำหรับคนที่สะดวกในเวลากลางวันด้วย มีสระว่ายน้ำมาตรฐาน แล้วที่สำคัญขณะนี้ก็ในส่วนที่ก่อสร้างเพิ่มเติม ซึ่งกำลังจะเสร็จนี้ก็มีเครื่องเล่นที่จะใส่เข้าไปอีกมากมาย เตรียมพบกับรูปแบบใหม่ตึกใหม่ของอัลฟาได้ในเร็วๆนี้ ส่วนพี่เองหลังจากมาเล่นที่นี่ได้สักระยะหนึ่งเล่นเครื่องเล่นเองบ้าง เล่นเข้าคลาสบ้าง ตอนหลังก็เลยอยาก challenge ตัวเองค่ะ คิดว่าเราจะต้องมี trainer trainer ที่นี่ค่อนข้างจะมีคุณภาพก็เลยมา train ซึ่งมีเทรนเนอร์มา train นี่สักประมาณเกือบสามปีแล้ว ซึ่งก็ไม่ผิดหวัง เพราะทำให้เราเล่นเครื่องเล่นแล้วเล่นถูกเฉพาะส่วนปลอดภัย เพราะเรามีเทรนเนอร์คอย save คอยแนะนำวัยอย่างวัยวัยพี่เป็นวัยผู้สูงอายุแล้ว ก็ยังสามารถมีกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้น มีสัดส่วนที่ถ้าเป็นผู้หญิงก็บอกมีสัดส่วนที่ดีขึ้น ถ้าคุณผู้หญิงที่เข้ามาที่นี่แล้วจะไม่ผิดหวังค่ะ ถ้าคุณเล่นเครื่องเล่นไม่ถูก ก็จะมีเทรนเนอร์คอยแนะนำซึ่งสามารถสอบถามได้ทุกเวลา สิ่งที่จะได้ ยินคำถามจากเพื่อนๆว่าที่นี่ที่อัลฟานี่ราคาสมาชิกค่อนข้างแพง จริงๆแล้วสีคิดว่ามันก็เหมาะสมกับราคานะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามีเครื่องเล่นหลากหลายมากๆ มีที่จอดรถ มีห้องน้ำและที่สำคัญมีคลาสที่คุณสามารถที่จะเลือกเล่นได้ตามที่คุณชอบ อย่างเช่นอย่างสีเนี่ยเล่นโยคะ มี body pump body step body combat ถ้าคุณชอบเต้นแล้วก็มีซุมบ้า แล้วมีสระว่ายน้ำซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งวัน ซึ่งสีคิดว่าตัวเลือกที่เขามีให้ที่นี่เนี่ยเหมาะสมกับราคาค่ะ บวกกับความสะดวกสบายที่คุณจะได้รับ ถ้าเพื่อนๆ หรือว่าเพื่อนของเพื่อนเพื่อนของเพื่อนที่สนใจที่จะเข้ามาเล่นที่นี่แต่ยังลังเลใจอยู่ ก็สามารถเข้ามาเล่นได้ค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาจะมี offer ให้เล่นฟรีหนึ่งครั้ง คุณสามารถเข้ามาดูว่าเท่าที่สีพูดจะเป็นจริงหรือเปล่าค่ะว่าสิ่งที่อำนวยความสะดวกเครื่องเล่นคลาสต่างๆเนี่ยว่าเป็นยังไงถูกใจไหมถ้าถูกใจขอตอกย้ำอีกครั้งว่าไม่ผิดหวังที่จะก้าวเข้ามา มีรูปร่างที่สวยงามแข็งแรงที่อัลฟานะคะ เชิญค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะโรสนะคะ เป็นเจ้าของกิจการนะคะ B-Cat Cafe ค่ะ and Restaurant เป็นคาเฟ่แมวแห่งแรกภาคใต้ของประเทศไทยเลยค่ะ แล้วก็เป็น Miss Mom ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ปกติพี่โรสชอบออกกำลังกายรูปแบบไหนคะ
ชอบออกคลาสค่ะ เป็นสายคลาสค่ะ
หนึ่งสัปดาห์ค่ะวางแผนว่าออกต้องออกกี่วัน
หนึ่งสัปดาห์เนี่ยจะออกกำลังกายประมาณ ห้า วันต่อสัปดาห์ค่ะ เราเป็นคุณแม่นะคะ แล้วก็เวลาส่งลูกเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆ แล้วก็ยิมเนี่ยเป็นสถานที่ที่สะดวกมาก หลังจากส่งลูกปุ๊บก็จะเข้ายิมแล้วก็เล่นคลาสค่ะ
แชร์เคล็ดลับความสวยได้ไหมคะ
โอเคและความสวยง่ายมากค่ะ ก็คือหนึ่งนะคะ เราเป็นคุณแม่แล้วเนี่ยร่างกายจากหลังจากคลอดเนี่ยก็จะไม่เหมือนเดิม ก็เน้นก็คือออกกำลังกาย ดูแลตัวเอง นอนให้เร็ว แล้วก็ทานน้ำเยอะๆค่ะ ง่ายมาก
ทำไมถึงออกที่อัลฟาไหมคะ
อันดับแรกนะคะก็คืออัลฟาเนี่ยสถานที่เนี่ยสะดวกสบายใกล้บ้านแล้วก็ใกล้โรงเรียนด้วย จะบอกว่า community ที่นี่สำคัญมาก คือที่อื่นเนี่ยอาจจะมีเครื่องที่เหมือนกัน สถานที่คล้ายกัน แต่ว่าที่อัลฟาเนี่ยค่ะที่ชอบที่สุดนะคะที่เลือกมาออกกำลังกายที่นี่เกือบ หก ปีก็คือ community ที่นี่ค่ะ ผู้คนที่นี่เนี่ยน่ารักสังคมที่นี่น่ารัก ไม่มีการกลั่นแกล้ง ไม่มีดราม่าอะไรทั้งนั้น ก็คือมาแล้วเนี่ยได้มิตรภาพที่ดี กลายเป็นเพื่อนที่มีน้ำใจแล้วก็ประทับใจต่อกัน สถานที่กว้างขวาง เครื่องเล่นได้คุณภาพ มีครบทุกอย่าง ที่จอดรถดี ห้องน้ำสะอาด มีซาวน่า มีสระว่ายน้ำที่สำคัญนะคะ ชอบมากที่สุดคือมีบริการผ้าขนหนูกับน้ำดื่ม หลายที่อาจจะไม่มีนะคะ ขอบอกต้องพกไปเอง แล้วก็จะเรื่องเยอะกว่าเดิม ส่วนคลาสเนี่ยที่ชอบมากก็คือเป็นมาตรฐานของ Les Mills ค่ะ ระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นคลาส Body Combat คลาส Body Pump คลาสเต้น คลาส Body Step คลาสปั่นจักรยาน โยคะ ทุกอย่างคือได้ครบไลฟ์สไตล์ที่ทุกคนต้องการหมดเลยค่ะ แล้วก็ส่วนอุปกรณ์เนี่ยก็อย่างทุกคนก็เห็นอยู่ว่าได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายค่ะ ชอบมากที่สุดค่ะ ได้ทุกส่วน ได้ทุกอย่างครบครันค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โน้ตมากเลยนะคะ
ยินดีมากค่ะ อย่าลืมมาใช้บริการกันนะคะ จะรู้ว่าที่นี่เป็นยังไงต่อเมื่อได้มาทดลอง อยากให้ทุกคนมาใช้บริการกันเยอะๆ แล้วก็จะได้มาเป็นสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกัน จะรู้ว่าคำว่าครอบครัวอัลฟาคืออะไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ลินนะคะ ธุรกิจที่บ้านที่พี่ลินทำอยู่ก็เป็นโรงแรมค่ะ พี่ลินมีโรงแรมชื่อโรงแรมเคสรีสอร์ทแอนด์พูลวิลล่านะคะ แล้วก็โรงแรมอันดากีฬาที่หาดป่าตองค่ะ
ปกติพี่ลินชอบออกกำลังกายรูปแบบไหนคะ
ส่วนมากที่มายิมเนี่ยก็คือจะมาเน้นเข้าคลาสนะคะ ชอบคลาส body pump body combat step แล้วก็โยคะ ถ้ามีเวลาพี่ก็จะมาเดินลู่วิ่งค่ะ
ในหนึ่งสัปดาห์พี่ลินออกกำลังกายกี่วันคะ
ส่วนใหญ่ที่มาอยู่ประจำก็ ห้าถึงหก วันเลยค่ะ เพราะที่มาได้ขนาดนี้เพราะว่าใจรักแล้วก็ชอบสถานที่มากเลยค่ะ
ขอเคล็ดลับการดูแลตัวเองของพี่ลินด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เคล็ดลับของพี่ลินไม่มีอะไรมากเลยค่ะ พี่ก็กินให้อิ่ม นอนให้หลับ พักผ่อนให้เพียงพอ และที่สำคัญต้องอย่าลืมออกกำลังกายนะคะ เหมือนที่เขาว่ากีฬากีฬาเป็นยาวิเศษค่ะ
ทำไมถึงเลือกมาออกกำลังกายที่อัลฟาคะ
พี่ลินเป็นสมาชิกที่นี่มา หก ปีแล้วค่ะ แล้วก็ประทับใจมาก อัลฟาเนี่ยสถานที่กว้างขวางนะคะ ที่จอดรถสะดวกสบาย แล้วก็ครูฝึกเทรนเนอร์ที่นี่เก่งค่ะ แล้วก็มีคลาสให้เราเลือกเล่นได้มากมายเลยนะคะ เครื่องเล่นทันสมัยนะคะ แล้วก็น้องๆที่นี่น่ารักค่ะ ที่มาแล้วพี่ชอบและประทับใจเออถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่คิดว่าอยากจะสมัครยิมนะคะ พี่แนะนำเลยค่ะว่าให้มาทดลองเล่นที่อัลฟาสักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วคุณจะรู้เลยค่ะว่าอัลฟามีอะไรดีๆกว่าที่คุณคิดค่ะนะคะ เชิญเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมเป็นเภสัชกรโรงพยาบาลศรีโรจน์นะครับ ตอนนี้ผม Early Retire มาแล้ว สาม ปีนะครับ ก็ใช้เวลาส่วนใหญ่จากการ retire แล้วก็คือหาสถานที่ออกกำลังกาย ซึ่งสะดวกสบายใกล้บ้านนะครับ ผมว่าอัลฟาที่นี่ตอบโจทย์ทุกอย่างครับผม
ปกติพี่ชอบออกกำลังกายรูปแบบไหนคะ
ตอนนี้ชอบทุกอย่างเลย เพราะว่าเรามีเวลามากขึ้นเราสามารถจะเลือกว่าเราจะต้องการ weight cardio หรือว่าโยคะก็ได้ ซึ่งโยคะที่นี่ก็มีครูมาสอน หก วัน แล้วก็มีอาจารย์ที่เก่งๆ ประมาณ ห้า ท่านมาสอนผมได้ทุกวันเลยนะครับทำให้เราได้มีการยืดเหยียดส่วนเรื่องการ cardio ก็ผมก็จะมีการเดินลู่ปั่นจักรยาน แล้วก็มีการว่ายน้ำครับซึ่งสระน้ำที่นี่เป็นสระน้ำที่สวยแห่งหนึ่งนะครับของในจังหวัดภูเก็ตอยู่ข้างภูเขาทำให้มีทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับสำหรับในการมาว่ายน้ำกลางแจ้งมากนะครับแล้วก็ส่วน weight training ผมก็ใช้ห้อง weight ของทางอัลฟาซึ่งอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ มีมาตรฐานแล้วก็มีการนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งหายิมดีๆ แบบนี้ได้ยากมากในจังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็อยู่กลางเมืองด้วยเดินทางก็สะดวกครับผม
ในหนึ่งสัปดาห์พี่ออกกำลังกายกี่วันคะ
ไม่รู้มากไปหรือน้อยไปนะครับในหนึ่งสัปดาห์ผมออกกำลังกายประมาณ หก วันนะครับวันหนึ่งก็ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับซึ่งดูแล้วก็จะใช้ชีวิตบางวัน หก ชั่วโมงก็เหมือนใช้เวลาหนึ่งส่วนสี่ของในหนึ่งวันนี้อยู่ที่นี่ก็ถือว่าอัลฟาเป็นถือว่าเป็นบ้านหลังที่สองของผมก็ว่าได้เลยนะครับผม
ขอเคล็ดลับในการดูแลตัวเองของพี่หน่อยค่ะ
เคล็ดลับในการดูแลง่ายๆนะครับก็คือกินอาหารให้ครบห้าหมู่นอนให้ครบ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงแล้วครับที่ชอบที่สุดก็คือผมได้มีเวลางีบในตอนช่วงบ่าย ซึ่งเราจะได้มีพลังในการมาออกกำลังกายที่ยิมนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่นี่ทุกวันศุกร์จะมีไอซ์บาร์นะครับก็คือมีการแช่ร่างกายให้ร่างกายมีการฟื้นฟูนะครับเรียกว่า Recovery Friday นะครับ
ทำไมถึงเลือกมาออกกำลังกาย ที่อัลฟาคะ
ทำไมถึงเลือกมาที่นี่นะครับ ก็มีหลายประเด็นนะที่ผมชอบที่นี่ครับ อันดับแรกก็คือที่นี่มีที่จอดรถที่สะดวกสบายกว้างขวาง มีที่ร่มสำหรับรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะครับ อันที่ สอง ห้องน้ำสะอาดมากๆเลยครับ มีแม่บ้านมาดูแลทำความสะอาดทุกชั่วโมงเลยนะครับ อันที่ สาม ก็คือมีห้อง steam ซาวน่าที่กว้างขวางนะครับ อีกอันก็คือมีไอซ์บาร์ทุกวันศุกร์มีบริการสำหรับนักกีฬานะครับให้เราได้ผ่อนคลายนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับพนักงานที่นี่บริการได้ดีมากๆเลยครับ มีการทักทายลูกค้าตั้งแต่ที่เรามารับอุปกรณ์แล้วก็เช็คอินนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือกรณีที่เรามีปัญหาพนักงานก็จะสามารถที่จะตอบโจทย์เราได้ทุกอย่างก็คือตอบโจทย์ในการปรับปรุงนู่นปรับปรุงนี่แล้วก็มีการพัฒนาทุก ๆ สิ่งในในอัลฟาได้ได้ดีและรวดเร็วมากไอ response อันเนี้ยผมอยากให้มีต่อไปเรื่อยๆนะครับเป็นสิ่งที่พัฒนาแล้วก็สามารถจะจูงใจให้คนอื่นมามาเล่นที่นี่ได้มากๆเลยนะครับถึงจะแพงไปนิดแต่มันมีมาตรฐานที่ดีมากๆเลยครับผม
วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ไม่เป็นไรครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ชื่อวีครับผม รับราชการอยู่ครับ อายุ สี่สิบห้า ปีครับผม
พี่วีชอบออกกำลังกายรูปแบบไหนคะ
เออชอบ weight training ครับผม
ปกติในหนึ่งสัปดาห์พี่วีวางแผนออกกำลังกายแบบไหนบ้างคะ
ช่วงนี้ก็สัปดาห์ละ สาม วันครับ มีวิ่งด้วยแล้วก็มี weight training ด้วยครับผม
ขอเคล็ดลับในการดูแลของตัวเองได้ไหมคะ
คุมอาหารครับ มีออกกำลังกาย อันนี้จะช่วยลดน้ำหนักแล้วก็คุมได้แล้วครับ
ทำไมพี่วีถึงเลือกออกกำลังกายกับทางอัลฟาคะ
เพราะที่นี่มีอุปกรณ์พร้อมครับผม สามารถใช้กับทุกกิจกรรมได้ที่จอดรถสะดวก แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วย แล้วสุดท้ายนี้อยากจะบอกทุกคนว่าให้ออกกำลังกายนะครับ เพื่อสุขภาพของเราได้แข็งแรงครับผม
วันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ